ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวเว็บทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเฮียรุทเวปเปอร์นะครับ ผมก็นะครับมีสินค้านะครับ มี pod นะมี pod อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่กำลังมาแรงนะครับหรือเปล่านะครับนะ <laughs> ก็มี pod อีกหนึ่งตัวนะครับ มา รีวิวนะครับ มารีวิวให้พี่น้องได้รับชมนะครับ หรือว่านี่ เจ้าเพจลิงก์นะ คลาสสิกคลาสสิกนะครับ วันนี้เราจะย้อนยุคกันนะครับผม มาเราเปิดกล่องเลยนะครับ มาดูรูปตัวเครื่องก่อนนะครับ ดีครับแอสสวัสดีครับ สวัสดีคุณออฟเบาหวานเปียกด้วยนะครับอ่ะใครที่ดูย้อนหลังนะครับก็ผมก็อันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับ เป็นไลฟ์สดก็มีการพูดคุยทักทายกับพี่น้องบ้างนะครับ มาเรามาดูกันนะครับผม สวัสดีพี่ชายสุริรักษ์สวัสดีน้องเรือศักดิ์ด้วย น้องโจมใช่ไหมน้องโจมนะครับ นี่ อ่ะให้ดูก่อนนะครับที่ให้มานะครับ ให้มาก็มีเป็นตัวเหน็บนะ ตัวเหน็บนะครับ เอาไว้เหน็บแบบเวลา ไปไหนมาไหนก็เหน็บได้นะเหน็บข้างๆเลยนะครับ คล้ายๆเหน็บโทรศัพท์นะครับนี่เหน็บเหน็บข้างเอวไปเลยนะครับผม วันที่10อวยพรวันเกิดให้น้องด้วยได้ครับผมได้จัดให้จัดให้ อ๋ออันนี้เปิดเปลี่ยนฝาได้นี่หว่า อ่ะก็เป็นแบตในตัวนะครับ เปิดเครื่องกด5ทีนะครับผมประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะดันไฟได้อยู่ที่อ่ะเดี๋ยวผม มา24 วัตต์นะครับ พี่น้องตันอยู่ที่24 วัตต์นะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ นี่มีพิมพ์ชื่อด้วยนะ ใช่ไหม ไอหาแม่งเล่นยากเหมือนกันว่ะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณเอสด้วยนะครับ อ่ะ เฮ้ย ไอหาแม่ง เดี๋ยวก่อน ไอพวกตรงนี้เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนดีกว่านะพี่น้องนะ มันดูค่อนข้างที่จะมันจะยากนะ ตรงเนี้ย นะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปดูช่องไหนเลยนะ อันนี้แบบรีวิวแบบสดๆเลยเพียวๆเลยนะฮะ คือน่าจะ เป็นพวกแต่งหน้าจอได้หรือเปล่านะไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ reset กับ Text to Option Normal Soft อ๋อนี่การจ่ายไฟใช่ไหม ไอเนี่ยยังงงอยู่นะยังงงอยู่เราค่อยเล่นนะครับผม หน้าจอก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะหน้าจอก็ ออกค่อนข้างที่จะแชร์ลงกลุ่มแล้วนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับน้อง หน้าจอก็จะออกแนวแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะฮะ ก็บอกค่าวัตต์ค่าโอห์มนะครับค่าแบตค่าวัตต์แล้วก็จอบอกวัตต์นะฮะ เฮ้ยไอ้ห่า <laughs> อะไรเนี่ย shutdown setting อ๋ออันนี้ก็ปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับกี่นาทีกี่นาทีฮะ อันนี้เราจะไม่ล็อกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ back กลับก่อนมา เดี๋ยวมาดูในกล่องกันบ้างนะครับในกล่องให้อะไรบ้างนะครับในกล่องก็ เพจเจอร์รุ่นอะไรครับ <laughs> นี่ก็ มินินะฮะ Mini Beeper นะครับจากค่าย WizVapor WizVapor Vapor Vapor ก็ได้หมดนะฮะนี่ ก็มันเป็นเพลลิงอ่ะนะฮะก็สมัยก่อนนะสมัยแบบรุ่น อายุประมาณ30บวกนี่น่าจะทันกันนะฮะ อยากให้ทำมาเป็นภาษาไทยบ้าง <laughs> พี่ก็ว่างั้นแหละนะ แม่งแล้วภาษาอังกฤษบางทีแม่งก็ ยากอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ดันไฟได้อยู่ที่24วัตต์นะครับพี่น้องนะเป็นแบตในตัวนะครับแบตในตัวนะ ก็ พกพาง่ายนะบางค่อนข้างจะบางเลยนะครับดูดิบางเฉียบเลย นะครับ ถ้าเทียบกับ BB ก็พอๆมั้ง BB น่าจะสูงกว่านิดนึงBB น่าจะหนากว่านิดนึงนะฮะ BB น่าจะหนากว่านิดนึงนะครับใช่ไหม หรือว่าพอกันเฮ้ยพอๆเลย พอๆ BB เลยพี่น้องดูดิ เท่ากันเลย <laughs> บางนะความบางใช้ได้ มา อันนี้คอยที่ให้มานะครับผมก็เป็นคอยโรงงานนะฮะ อันนี้มันมี 0.6 กับ 1.0 นะครับ 1.0 นี่น่าจะรูลมเล็กๆนะครับรูลมประมาณนี้นะครับมา สวัสดีครับแอสสวัสดีครับผม อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ลงในกลุ่มผมก่อนนะครับ ขออนุญาตแชร์ลงในกลุ่มก่อน เผื่อมีพี่น้องท่านใดนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากรับชมนะครับว่าเฮ้ย มันน่าเล่นหรือเปล่ามันน่าใช้หรือเปล่านะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ใครเข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะกดแชร์ลงไปในกลุ่มผมก็ได้นะครับ ห้ามแชร์ลงในกลุ่มชาวบ้านนะครับห้ามแชร์ลงไปในกลุ่มอื่นเด็ดขาดนะครับแชร์ในกลุ่มผมเท่านั้นนะฮะ สักครู่สักครู่ Mini Beeper Vapor นะฮะประมาณนี้ ก็เอาเหน็บได้แล้วก็อ่ะดูด้านในกล่องนะครับด้านในกล่องก็มีใบคู่มือมาให้นะครับ มีใบคู่มือมาให้ ก็ไปอ่านได้นะพี่น้องไปศึกษา หาความรู้ใน คู่มือได้นะครับในคู่มือก็จะมีบอกอะไรบ้างนะครับ10 วัตต์นะครับ10 วัตต์ก็เล่น10 วัตต์ถึง24 วัตต์เนี่ยเล่นได้ 0.6 นะครับแล้วก็ 0.12 เนี่ยเล่น8 วัตต์ถึง15 วัตต์นะครับเป็น sonic นะ ถ้าเป็น0. ถ้าเป็น 1.6 เนี่ยไอ้ 1.2 เนี่ยนะครับให้เป็น sonic นะครับส่วน 0.6 นี่น่าจะเล่น nic 6 nic 9 ได้สบายๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นโหมดนะครับโหมดนะครับเราก็ไปเล่นได้นะครับไปเซตค่านะครับ Normal Soft Blue Dream Lemon Blue Dream Lemon อะไรเนี่ย น่าจะเป็นการเซตหน้าจอนะการเซตหน้าจออันนี้ยังไม่ได้เล่นนะพี่น้องนะ ถ้าใครเล่นแล้วก็บอกด้วยนะ <laughs> โอเคผมว่าน่าจะปรับหน้าจออะไรได้นะครับ แล้วก็มีเป็น อะไรเนี่ยสติกเกอร์ นะสติกเกอร์กันรอยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมลองดูดิใช่ไหมสติกเกอร์ปะ ใช่ไหม ว่าใช่ว่ะสติกเกอร์นี่ว่ะสติกเกอร์ปิดตรงนี้นะ ว่าแล้วก็ติดแม่งเลยนะครับติดแม่งไปเลย เนิบ ยังไงดี นี่แล้วกัน อึ๊บ นี่ ดูแม่งโคตรคลาสสิกเลยเฮีย บางเฉียบนะครับแบตในตัวนะอันนี้เป็น Type C นะพี่น้องนะเอาไว้เสียบชาร์จได้นะครับ ก็มีสายมาให้แล้วก็มีสายคล้องคอด้วยนะฮะ ใครที่แบบว่า สายแบบ คนที่เดินทางบ่อยๆนะครับเดินทางบ่อยๆก็ เอาไปคล้องคอได้นะคล้องคอได้นะครับผม ต้องติดรูปเมียสิครับ <laughs> เอางั้นเลยพี่ อ่ะอันนี้คล้องคอคล้องคอนะคล้องคอ พูดถึงเนี่ยหน้าติดรูปเมียนะแบบ ผมว่านะติดรูปแบบว่านางเอก AV ดีกว่านะแบบว่าดูไปแล้วก็ดูไปอะไรเงี้ยเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะเข้าห้องน้ำก็ดูไปอะไรเงี้ยน่าจะฟินกว่านะพี่นะ <laughs> อะไรของพี่เนี่ย มา อันนี้ผมจะใช้เป็นคอย 0.0.1 ไม่ใช่ 0.1 1.2 นะ 1.2 ก็เป็น Sonic นะครับพี่น้องอย่าลืมถอดจุกออกด้วยนะครับ ลืมถอดจุกออกด้วยนะ เดี๋ยวมันจะดูดไม่ขึ้นนะครับบินอย่าเพิ่งพี่น้องอย่าเพิ่งถามไอ้พวกสินค้าตัวอื่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมรีวิวสินค้าตัวนี้อยู่นะครับเพราะว่าเวลาพี่น้อง หน้าใหม่มาดูย้อนหลังเนี่ย นะครับจะสับสนนะครับระหว่างสินค้าตัวนั้นกับตัวนี้นะครับถ้า BB นะ BB มีนะ BB มี นะครับนะ นะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันสำหรับ BB นะเรามาคุยกันเรื่องนี้ก่อนนะครับผม ใครที่ยังไม่ติดตามใครที่ยังไม่เข้าในกลุ่มผมก็กดเข้าไปในกลุ่มผมได้เลยนะครับ เลือกชมสินค้าราคาเล้า by แอดรุดนะครับ นะครับพิมพ์ง่ายๆพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับเลือกชมสินค้าราคาเล้า by แอดรุดนะฮะเป็นภาษาไทยนะ ก็เข้าไปเลือกชมสินค้ากันได้นะฮะ อ่ะ ปึ๊บ ก็แช่ทิ้งไว้นะพี่น้องนะแช่ทิ้งไว้5 นาที นะครับหลังนั้นเราก็ค่อยมาเวฟกันนะอ่ะ เดี๋ยวมาดูโหมดเมื่อกี้ก่อนนะครับค้างอยู่โหมดเมื่อกี้นะฮะ Take Tool Option ใช่ไหม Take Turn Option Juicy Taste คืออะไรวะDessert ทีมิวนมและชาคืออะไรวะ เหี้ย งงว่ะ เนี่ยทีมิวนมและชา ชาและนมคืออะไรวะ เว้ย อันนี้ไม่มั่นใจว่ะพี่น้องนะเดี๋ยวค่อยไปเล่นกันนะครับแล้วกันนะฮะ เพราะตอนนี้ผมก็เพิ่งแกะกล่องเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ศึกษา จากช่องไหนเลย มาแบบสดๆเลยนะวันนี้นะ โอ้แม่งไอ้เหี้ยโหมดแม่งเยอะจัดเลยนะครับ น่าจะมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นได้เยอะนะครับ ขออนุญาตดื่มก่อนนะฮะ โอ้ยวันนี้เปิดให้กดกันนะมีกดกันมา2คนไอ้เหี้ยเอ้ย ตอนป้ายแรกๆโอ้โหตอนป้ายแรกแม่งคนกดแม่งเต็มเลยเหี้ย คนไปว่ามาเม้นกันเต็มเลยบอกพี่ผมรอนะรอนะไอ้ห่าพอของมาแม่งมึงแม่งหายอีกแล้ว <laughs> นะฮะน่าเบื่อนะพวกนี้นะโคตรน่าเบื่อเลย นะครับ เฮ้ยอร่อยว่ะพี่น้องตัวนี้อร่อย โดนัทบลูเบอรี่อ่ะ ทีแรกชิมทีแรกยังไม่ค่อยว้าวพอไป สตีฟไว้สักหนึ่งอาทิตย์โอ้โหแม่งว้าวเลยอ่ะพี่น้อง ว้าวถึงขั้นต้องเอาไปว่าเอาใส่ขวดเล็กไว้เลยอ่ะนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบนะไม่ชอบแบบขวดที่มันหยดอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับไม่ชอบนะชอบเป็น แบบนี้มากกว่า ติดตามทุกช่องทางขอบคุณมากขอบคุณมากๆนะครับ มาน่าจะได้แล้วนะประมาณ 3-4 นาทีแล้วแหละอ่ะ เล่นเลยแล้วกัน เพื่อเป็นการเสียเวลาพี่น้องด้วยโอ้ยมันปรับวัดเยอะเกิน ซอนิกนะครับซอนิกคู่มือบอกว่าเล่นไม่เกิน15 วัตต์นะพี่น้องนะ ซอนิกนะครับเล่นไม่เกิน15 วัตต์นะครับ ติดตามทุกช่องครับ TikTok Facebook YouTube โอ้โหขอบคุณมากๆ เป็นผู้ติดตามที่น่ารักมากนะฮะ มา ลองกด3ที1 2 3มา เวฟเลยแล้วกัน พี่นุว่า12พอแล้วอ่ะมาเล่นทั้ง12แล้วกัน feel การสูบตัวนี้เป็นแบบ สูบแล้วซีดอะพี่น้องนะครับเขาเรียกอะไรนะพี่เขาเรียก MTL นะฮะ Direct to Lung ใช่ไหมพี่ เวฟแล้วก็ซีด drip tip นี่ค่อนข้างที่จะรับปากนะพี่น้องนะรับปากนะมีความมน นะครับ เวลาเราเวฟนะครับรับปากรีดกินได้ดีนะฮะMTL Mouth to Lung นะครับปากสู่ปอดนะครับผม12 วัตต์นะพี่น้องประมาณนี้เลย พอดีว่าผมเปิดพัดลมนะควันมันก็เลยบางๆนิดนึงแต่ค่อนข้างที่จะมีควันอยู่นะ ควันก็ใช้ได้นะครับ ว้าวเลยว้าวเลยนะฮะ ใช้ได้นะพี่น้องนะใช้ได้เลยนะครับผม เป็นแบตในตัวนะครับ รูปทรงก็เหลี่ยมๆหน่อยนะคล้ายๆ BB พกพาง่ายนะพกพาง่ายเวลาเราเดินทางไปไหนไกลก็นี่เลยไม่ห้อยคอก็เหน็บนะเหน็บในกางเกงเอาเลยนะครับราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ ในกลุ่มก็ เปิดไปแล้วนะ ก็รอสินค้าไม่นานประมาณ3วันนะฮะประมาณ3วันของถึงแน่นอนนะฮะ ของถึงบ้านลูกค้านะครับไม่ใช่ของถึงผมนะประมาณ3วันนะพี่น้องนะ โอเคนะครับก็คร่าวๆแล้วกันนะคร่าวๆโอ้ยแล้วมีโหมดแม่งเยอะในเนี้ยนะครับผมยังไม่ได้ไป ลองเล่นมันดูนะครับก็เดี๋ยวว่างๆนะว่างๆจะเล่น เผื่อมีลูกเล่นอะไรก็เดี๋ยวจะบอกพี่น้องอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะถือว่าโดยรวมนะโดยรวมก็เป็น pod ที่โอเคเลยนะครับโอเคเลยแล้วก็วัสดุก็ เป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกแล้วก็ รูปทรงสวยนะครับคลาสสิกดูคลาสสิกดีนะน่าเก็บสะสมนะพี่น้องนะใครที่ อายุนะฮะผมว่าต้อง30บวกแน่ๆถึงจะรู้จักเพลลิงนะ <laughs> ถ้า20ต้นๆนี่น่าจะไม่ทันนะครับผมก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ทันเหมือนกันแต่ว่ามาทันรุ่นพี่สาวผมมาทันแล้วผมก็อยู่กับพี่สาวผมมานะครับแล้วก็ได้รู้จักกับเพจลิงก์นะฮะ เป็นการส่งข้อความสั้นๆนะ ถามว่าทำอะไรอยู่กินข้าวยังอะไรประมาณนี้นะครับส่งให้กันนะครับประมาณนั้นนะครับมันก็เป็นการย้อนวัยย้อน เรียกอะไร เป็นแนวเรโทรนะย้อนยุคอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะวันนี้ก็ให้คะแนนนะครับให้คะแนนตัวนี้แล้วกันนะครับผมให้8คะแนนแล้วกันนะให้8คะแนนสำหรับตัวนี้นะ ใครสนใจสินค้าก็เข้าไปที่กลุ่มได้นะครับกลุ่มเลือกชมสินค้าราคาเล้า by แอดรุทนะครับราคาเท่าไหร่ราคา16 แดงครับผม16 แดงนะ16 แดงก็บินฟรีเลยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวว่างๆพรุ่งนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไลฟ์สด ไลฟ์สดแบบเต็ม steam หน่อยนิดหนึ่งนะมีสินค้ามากมายหลายตัวนะครับมาเลือกมาให้พี่น้องเลือกชมนะครับในกลุ่มนะใครที่ยังไม่กดเข้าก็ไปกดด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับฟิว